ตอนนี้นะคะเรากำลังจะไปขนส่ง
ใช่ค่ะตกรถไหมมาถึงกัน
ใช่เพราะว่าเราออกจาก มหาลัยตอนครึ่งนะคะตอนนี้เป็นเวลา บ่าย 3:42แล้ว และรถออก4 โมง ขอให้ทันค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เกือบตกเครื่องนะคะทุกคนเมื่อกี้ ตกรถนะคะทุกคน
ตก แต่ดีที่คือมาทันแบบหวุดหวิดมากมาถึงตอน 5:50 เอ้ย บ่าย 3:57
ตอนนี้บ่าย 3:59รถออก4 โมงตรงนะคะ เดี๋ยวเจอกันที่เชียงใหม่
ในที่สุดเราก็ถึงเชียงใหม่อย่างปลอดภัย
เราจะไปที่พักเราแล้วเราก็จะไปหาของกินกันนะคะตอนนี้เป็นเวลากี่โมงแล้ว
ตอนนี้ 1:22 แล้ว
ตกลิฟต์ เปิดแฟลชขนาดนี้นะ
กี่โมง
20:50 20:50กับข้าวผัดของเรา เดี๋ยวสัมภาษณ์เสร็จแล้วเราจะมารีวิวกันนะคะทุกคน
ใช่แล้วก็จะมารีวิวกันต่อนะคะ
เยี่ยม
ตอนนี้กำลัง รีบวิ่งจากโรงแรมไป
ใช่เพราะว่า
สถานกงสุลเกมที่ไหนจะมา คือพี่เขาก็แบบ
บันเทิงมาก
นัด 7 โมง คือต้องมาถึงเวลาก่อนสัมภาษณ์1 ชั่วโมงใช่ปะ ก็เลย7 โมงค่ะ
เราแก็บไม่มีค่ะ
แต่7 โมงตอนนี้คือเรากำลัง รีบวิ่งไปอยู่
ปิดเลยกัน
แล้วเจอกัน
ในที่สุดเราก็วิ่งมาถึงจะที สถานทูตนะคะ ได้ ผ่านแล้วค่ะ เรามาถึงประตูท่าแพแล้ว เย้ ให้ดูซ้ายขวาเป็นวัดหน้าหลังก็เป็นวัดนะคะ เราไม่รู้ว่าเราเข้าเนื้อที่วัดอะไรแต่เราเดินเที่ยวรอบๆใช่
แต่เดินเข้ามาแบบว่า
ไหว้ก่อนแล้วกัน เก็บครบทุกวัดในเมืองเชียงใหม่แล้ว มารีวิวคำถามที่เราเดินสัมภาษณ์กันวันนี้นะคะได้เข้ารอบตอน 8:15 นะคะ
8 โมงตรงค่ะรอบแรกเราเข้าไปใช่ไหมตอนแรกก็โดนถามเลยว่าเราจะไปเมืองไหน
ใช่
ก็ไปเมืองนั้นอ่ะเราไปทำอะไรเช่นไปทำงานหรือว่าอะไรไปเที่ยวอย่างนี้ ส่วนคำถามที่สองก็ จะถามประมาณว่าแบบ เมื่อเราไป ทำงานที่นู่นอ่ะ เราจะได้ประโยชน์ยังไงบ้างต่อการ ทำงานในอนาคต แล้วก็คำถามที่สามนะคะก็ คือ เราทำอะไรในเวลาว่าง อันนี้ก็พยายามตอบให้มันเหมือนแบบว่าแบบดูมีประโยชน์มากที่สุด
ส่วนเรานะคะก็คือโดนว่า เราตอนเรียนจบเนี่ยเราอยากทำงานอะไรแล้วภาษาอังกฤษเนี่ย มีประโยชน์กับงานเรายังไง แล้วก็เวลาว่างที่ มอนทานาเราจะไปมอนทานาเนาะเวลาว่างที่มอนทานาเนี่ยเราจะทำอะไร แล้วก็อีกประมาณ2คำถามเราจำไม่ได้แต่ว่าเป็นคำถามแนวเดียวกับโอปอเลยแบบนั้นเลยพูดก็คือแบบใจดีมากนะคะทุกคนใช่แบบยิ้มตลอดเลย
ใช่ friendly มากจริงๆ ทุกคนอย่าตื่นเต้นนะแบบ
ใช่
ชิลๆเลย
แบบว่าเราพยายามแบบอย่าตื่นเต้นมีสติแล้วก็พยายามตอบแล้วก็ยิ้มรับรองวีซ่าผ่านแน่นอนทุกคนแล้วพอผ่านใช่ไหมเขาก็จะให้นี่มาตาดา
ใช่เขาก็จะยื่นให้เราเลย
จ้า
ด้วย
เออ your visa approve เจอคลิปที่อเมริกา